ไอ้กัดไปขายได้เลย หากินได้เลย
ฝั่งที่สองเราก็หลอกขึ้นรถก็เราอยู่ได้
ดูเรื่องไหน
มานั่งหลัง ดูหวยนี่แหละพี่แมว
ก็
เฮ้ย เพิ่งเอาลง TikTok วันนั้นใช่ไหมเนี่ย เออเพิ่งเอาลงเฟซวันนั้นนะใช่เอารูปลงที่เราเออเพิ่งเอาลงเมื่อวันก่อนวันไหน
วัดเนี่ย ที่มาตั้งแต่รุ่นนู้นนะ หลายล้าน เที่ยวกันก็จะมีรถตู้รถอะไร หน้ามันพ่นน้ำน้อยใช่ปะ มันพ่นแรงแรง
ก็แต่ก็มีคนมาอยู่
มันขาดสายวัดตรง จะมากน้อยแค่นี้ ต้นนี้คือนี่เป็นต้นเรียก น้องดูขึ้นมา จะไปเจอพญานาคพ่นน้ำให้เราพอดี ไม่รู้ใครเติม
ตบเป๊ะ
ไม่รู้ใครเติมน้ำมัน
สองใบเอาไหมคะ
เจ๊กบ
มีสองใบนะ
ป้าหรือเจ๊กบทำไม
ผมไม่ได้เติมมา
เติมน้ำมัน
เติมไปแล้วเติมไปแล้ว
ใช่ตอนขามาไม่เติมไง
เติมตอนที่กบมาจากกำแพงกบก็เติมให้
มีทะเบียนรถหนึ่งใบนะคะ
เดี๋ยวกลับไปก็ได้ปล่อย แต่ว่าจะนาน มันจะเติมน้ำมันทันไหมแบบที่น้ำฝนเนี่ย ตรงนั้นไม่มี กินไปแก่ ไม่รู้อะไร
วันนั้นมีงานที่ยังไม่ได้ย้ายนะ คนงานเลยมาย้ายหนูเลย เราสามารถคนเลยนะ วันไหนว่างๆเดี๋ยวจะเข้าไปหา
มาสามครั้งอีกมาอีก ครั้งนะ
จะฟ้านอนเยอะหนา เขาไม่กลัวเลย
ต้องถ่ายไหม
โอ้ ลูกออด้วย ตอนนี้มีเสียงไหม อ๋อ โอเค
แล้ว
เจ้า